มีข่าวดีมาฝากผู้ที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคและผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ สิบเอ็ด มิถุนายน หกเจ็ด ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงการสมทบเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักเรียกสั้นๆว่าสลาก N สาม ครับที่ทางกองสลากหมายมั่นปั้นมือว่าจะใช้ในการต่อสู้กับหวยใต้ดินโดยตรงโดยเราสามารถเลือกหมายเลขได้สามหลักเลยครับแล้วหนึ่งหมายเลขที่เลือกไปนั้นจะสามารถลุ้นรางวัลได้ถึงสี่รางวัลคือรางวัลสามตัวตรงรางวัลสามตัวสลับหรือโต๊ดรางวัลสองตัวตรงแล้วก็รางวัลพิเศษนะครับซึ่งถ้าเกิดงวดใดงวดหนึ่งไม่มีใครถูกรางวัลพิเศษจะสามารถสมทบได้ในงวดถัดไปแต่สูงสุดสมทบได้ไม่เกินหนึ่งงวดนะครับโดยกองสลากจะเริ่มต้นทดลองในการจำหน่ายสลาก N สาม ที่ว่าช่วงไตรมาสที่สามคือนับจากกรกฎาคมถึงกันยายนและจะจำหน่ายทั่วไปในช่วงไตรมาสที่สี่ตุลาคมถึงธันวาคมคาดการณ์กันเอาไว้นะครับว่าราคาจำหน่ายสลาก N สาม ที่ว่าจะอยู่ใบละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทครับนอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังได้เห็นชอบมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Ignite Thailand สนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สาม กลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายครับคือด้านการท่องเที่ยวด้านอาหารและด้านการแพทย์สุขภาพครับวงเงินคือ ห้าพัน ล้านบาทวงเงินกู้ต่อรายไม่เกิน สิบ ล้านบาทระยะเวลาในการกู้ไม่เกิน สิบ ปีดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วง สอง ปีแรกแล้วก็ปลอดชำระเงินต้น หก เดือนด้วยครับและเพื่อที่จะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ให้สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้นครับก็จะมีกลไกการค้ำประกันสินเชื่อผ่านบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.ด้วยเพื่อให้ผู้ขอสินเชื่อได้รับสินเชื่อตามโครงการได้อย่างเพียงพอแล้วก็ตรงตามความต้องการดำเนินธุรกิจครับโดยฟรีค่าธรรมเนียมการค้ำประกันใน สอง ปีแรกและค่าธรรมเนียมเพียง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วงปีที่ สามถึงสี่ นะครับว่าแต่ว่าเพื่อนๆมีมุมมองอย่างไรบ้างครับต่อสลาก N สาม ที่ทางกองสลากเตรียมจะมีการผลักดันภายในปี หกเจ็ด นี้เลยจะสามารถสู้กับหวยใต้ดินได้ไหมจูงใจนักเสี่ยงโชคได้ไหมบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ